สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะครับเนาะครับ ครับจอจันเข้ามาแล้วเนาะครับเนาะสำหรับตัวเลขครับ ครับมื้อนี้ทางช่องเสี่ยงยาพาเลาะครับมีแนวทางครับเป็นแนวทางตัวเลขของรัฐบาลไทยเนาะครับเนาะครับ งวดประจำวันที่สิบหกแล้วครับสิบหกเมษายนครับ ครับสำหรับ ตัวเลขก็เป็นของเมืองอิสราเอลล่ะครับ ครับงวดที่แล้วก็คือสิมีผู้โชคผู้หมานอยู่เนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขงามๆครับแต่ว่าเขาเป็นตกกลับครับ คือ เลขที่ออกงวดที่แล้ว เลขที่ออกงวดที่แล้วเป็นเลข หก เจ็ดบ่ครับเออหกแปดหกแปดหกแปดเจ็ดครับ เลขล่างก็เป็นสาม เป็นสามหก ครับอันนี้เป็นเลขล่างนะครับเนาะครับอันนี้บนอันนี้ล่าง ครับ นี่ครับเลขที่ออกหกแปดเจ็ดครับ สำหรับหลานชายเมืองอิสราเอลให้มางวดที่แล้วครับเป็นให้มาเจ็ดครับ ก็เข้าของพลตรงๆนะครับเนาะครับเด่นเจ็ดก็ไปเจ็ดเลยครับครับ ก็สำหรับล่างก็หลุดไปครับ ล่างหลุดเนาะครับเพราะว่า มันมาบนแล้วครับ ส่วนมาก ตัวเลขของเพิ่นก็จับจับมาในลักษณะนี้แหละครับ เอฟ ซี บางท่านก็สิได้ว่า เอ้าเลขหลายตัวมันก็เข้าสยามแล้วเนาะเพิ่นเพิ่นก็สิ ครับสิว่าจังซั่นล่ะครับคิดไปจังซั่นครับก็เอาตัวกลมเพิ่นก็ได้ครับ อันนี้เป็นเลขสูตรเลขคำนวณเนาะครับเนาะครับเพิ่นคำนวณมาให้แนวทางนี้ครับ แต่ว่าเพิ่นว่าบนเป็นเจ็ดเออมาเจ็ดครับมันก็ออกแปดเจ็ดนะครับ เพิ่นให้มาก็มีศูนย์เจ็ด ตัวกลมเด่นของเพิ่นเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามห้าเจ็ด ห้าเจ็ด ห้า ห้าสี่ ห้าสี่ เจ็ดแปดล่ะครับตัวมันเข้าครับแต่ว่าเป็นตัวกลับครับ ครับ เจ็ดแปดเป็นตัวกลับอันของเพิ่นเป็นหกแปดเจ็ดครับ ครับสำหรับเลขล่างเพิ่นก็ให้มาศูนย์ ครับกลมเด่นไปที่ศูนย์ล่องหนึ่งครับ หนึ่งนี่เป็นตัวล่องครับสามศูนย์หกศูนย์ศูนย์เก้า หนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่งแปดศูนย์ครับ ครับอันนี้เป็นตัวเลข ล่างครับ เลขล่างหลุดครับ เข้าบนแต่ว่าเป็นตัวกลับ แต่ว่าเลข วิ่งเลขลูดของเพิ่นก็ถือว่าโอเคเนาะครับเนาะครับมางามอยู่ครับเจ็ดตัวเดียวครับ ฟันไปที่เจ็ดครับ เลขสามตัวของเพิ่นก็มีสามห้าเจ็ด หนึ่งเจ็ดแปด หนึ่งเจ็ดแปด จะเป็นหกเจ็ดแปดครับสิแตกสามตัวแต่ว่าเป็นตัวโต๊ดล่ะครับเอา เจ็ดศูนย์สามครับเจ็ดศูนย์สาม ก็หลุดไปครับสำหรับเลขสามตัวครับอันนี้เป็นเลขสามตัวครับเอ้าเพิ่นส่งมาแล้วครับ สิลงให้ เอฟ ซี เบิ่งล่ะครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขครับ รัฐบาลนะครับเด้อครับ เลขเมืองนอกครับหลานไส้ เป็นหลานไส้เมืองอิสราเอลครับถือว่าเป็นเลขเมืองอิสราเอลก็ว่าได้ครับ เลขเมืองนอกนะครับเนาะครับเลขเมืองนอก เลขเมืองนอกครับ ก็เป็นของอิสราเอลล่ะครับ อิสราเอล ครับ ครับวันที่สิบหกเนาะครับเนาะครับวันที่สิบหก สิบหกครับ เมษา วันที่สิบหกเมษายนหกแปดนะครับ ครับอันนี้เป็นตัวเลขวันที่สิบหกครับหวดวันที่สิบหกครับ สำหรับผู้มักนะครับเด้อครับ ผู้คัดกับพานครับ การเสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับ เป็นสายท่านครับ ครับสำหรับตัวเลขของเพิ่น ของหลานเพิ่นให้มากก็มีบนมีล่างแหละครับชุดนี้ จับสามตัวมาให้ครับก็มีอยู่สามตัวก็มีอยู่สามหาง ครับสำหรับบนครับบน บนเพิ่นให้ไปที่เก้าตัวเดียวครับ จับคู่เพิ่นให้มาสี่คู่ งวดนี้เพิ่นให้สี่คู่ มีเก้าสาม เก้าสาม เก้าเจ็ด เก้าสามเก้าเจ็ดเก้าสี่ นี่แหละครับตัวมันไอ้เก้าสี่ครับเก้าสี่ เลขสี่นะครับเด้อนี่ครับเลขสี่ เก้าสี่ เก้าแปด เก้าแปด ครับ มีเก้าสามเก้าเจ็ดเก้าสี่ครับอันนั้นตัวนั้นเป็นเก้าสี่เก้าแปดอันนี้เป็นชุดบนครับ สำหรับล่างครับ ล่าง ชุดล่างเป็นไหมาหนึ่ง หนึ่งกับศูนย์ครับ ชุดล่างนี่เพิ่นจับมาให้ห้าคู่ ครับชุดล่างเด้อครับเด้อครับชุดล่าง มีเลขห้าคู่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งศูนย์เก้า ศูนย์เก้า หนึ่งสาม หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งสี่ ก็สิเห็นอยู่เนาะครับเนาะครับ หนึ่งสามหนึ่งสี่ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง ครับอันนี้เป็น ตัวสุดท้ายของเพิ่นเป็นหนึ่งแปดครับ หนึ่งแปด หนึ่งแปด ครับอันนี้เป็นชุดล่างครับ เพิ่นจับมา มีบนมีล่างครับเลขว่าหลายครับ เลขน้อยๆครับเลขน้อยๆเน้นๆนะครับอันนี้ถือว่าเน้นนะครับ ครับสำหรับสามตัวครับสามตัวเพิ่นให้ไปที่เก้าสามหนึ่ง เก้า สามหนึ่งอันนี้เป็นเลขสามตัว แปดเก้าสาม แปด เก้า สาม ศูนย์ เก้า สาม ติดเก้าสามมัดคู่ตัวอยู่นี่ครับ มันมาเก้าสามเนาะครับเนาะครับเอา ครับประจำวันที่สิบหกนะครับเด้อครับ ครับมาเบิ่งตัวกลมของเพิ่นครับกลมเด่นไปที่ตัวไหนบ้างครับ สำหรับตัวกลมตัวเด่นของเพิ่นกลมเด่นไปที่เก้าเจ็ด เอากลมเด่นก็ได้เด้อครับเด้อครับแต่ว่าเลขหลายตัวเนาะครับเนาะครับ เก้าสี่อันนี้เป็นเก้าสี่นะครับเด้อครับ เก้าสี่ สองตัวนี้เป็นตัวรองครับ สำหรับชุดล่าง ชุดล่างเพิ่นกลมเด่นไปที่ศูนย์เก้าครับ ศูนย์เก้า ฟันไปเลยครับศูนย์เก้านี่ครับ กับหนึ่งสี่นี่ครับ ครับ พวกนี้ก็เป็นตัวรองนะครับเนาะครับ เอาสามตัวเพิ่นกันเด่นมาให้กันครับ สามตัว เก่งไปที่เก้าสามหนึ่งครับ อ่ะเรียบร้อยแล้วครับนี่ มีแค่นี้ครับสำหรับตัวเลขครับก็มีความเสี่ยงด้วยครับเด้อครับ หาเบิ่งครับลอตเตอรี่เนาะครับลอตเตอรี่ งวดวันที่สิบหกครับ เอาไปโชคไปมันครับเอาไปล่ำไปรวยเนาะครับเนาะครับพี่น้องสุผู้สุคน ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับทางช่องก็สิได้ขอลาพี่ลาน้องเนาะครับเนาะครับขอให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคๆมันๆร่ำๆรวยๆครับ รวยๆทุกผู้สุคนนะครับเด้อครับครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ